จุดเล่นน้ำที่ปลอดภัยและสวยงามที่สุดของหาดแม่ลำพึง ไม่มีแอ่งน้ำลึกน้ำทะเลก็ใสเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย หาดทรายขาวละเอียดเนียนนุ่มเท้าทอดยาวไปตามแนวชายฝั่ง รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ตลอดแนวชายหาดให้ความรู้สึกผ่อนคลายร่มรื่นตลอดทั้งวัน และอย่าลืมแวะลิ้มลองรสชาติพิซซ่าแสนอร่อยใต้ร่มเงาสน มาสร้างความทรงจำดีๆและเติมเต็มความสุขให้กับวันพักผ่อนที่ก้นอ่าวหาดแม่ลำพึงครับ ครับสวัสดีครับวันนี้แอดจะพามาแนะนำจุดเล่นน้ำที่ปลอดภัยและสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองเพราะบริเวณนี้ไม่มีแอ่งน้ำลึกน้ำทะเลก็ใสเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยจุดที่ว่านี้อยู่ช่วงไหนของหาดแม่ลำพึงตามแอดมาได้เลยครับ ก้นอ่าวหาดแม่ลำพึงตั้งอยู่บริเวณปลายสุดของหาดแม่ลำพึงในพื้นที่บ้านก้นอ่าวหมู่บ้านท่องเที่ยวเล็กๆที่เงียบสงบและน่ารักอยู่ในตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองจุดเด่นของที่นี่คือความสวยงามตามธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์หาดทรายขาวละเอียดเนียนนุ่มเท้าทอดยาวไปตามแนวชายฝั่งเหมาะสำหรับการเดินเล่นชิลๆสูดอากาศบริสุทธิ์หรือจะนั่งพักผ่อนใต้ร่มเงาของต้นสนที่เรียงรายอยู่ริมหาดรับรองว่าได้บรรยากาศสุดชิลผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานได้เป็นอย่างดียิ่งช่วงเย็นๆยิ่งสวยงามครับแสงแดดอ่อนๆส่องกระทบกับทะเลสีฟ้าครามเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยแห่งหนึ่งเลยนะครับ และที่สำคัญสุดน้ำทะเลที่ก้นอ่าวใสสะอาดมากครับความลาดชันของชายหาดค่อนข้างน้อยไม่มีแอ่งน้ำลึกที่เป็นอันตรายจึงเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะเด็กๆทางชายหาดจึงได้จัดเตรียมทุ่นกั้นเขตพื้นที่เล่นน้ำอย่างชัดเจนเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทำให้สามารถเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนานไร้กังวลไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอันตรายเลยครับ นอกจากความสวยงามของธรรมชาติแล้วบริเวณก้นอ่าวหาดแม่ลำพึงยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีที่พักหลากหลายรูปแบบให้เลือกตั้งแต่บ้านพักตากอากาศรีสอร์ทเล็กๆน่ารักน่ารักตอบโจทย์ทุกความต้องการและที่สำคัญมีร้านอาหารมากมายให้เลือกทานทั้งร้านอาหารริมหาดสไตล์ชิลๆแบบเตียงผ้าใบและร้านอาหารฟู้ดทรัคที่จอดเรียงรายอยู่ริมถนนให้เลือกทานกันอย่างจุใจยิ่งช่วงเช้าและเย็นๆบรรยากาศจะคึกคักเป็นพิเศษจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาเที่ยวชมความงามของที่นี่และลิ้มลองอาหารอร่อยๆครับ และถ้าใครมาเที่ยวที่นี่แล้วอย่าลืมแวะไปลองชิมพิซซ่าแสนอร่อยใต้ร่มเงาสนร้านนี้ดูนะครับรสชาติอร่อยได้บรรยากาศดีนั่งทานไปพร้อมกับชมวิวทะเลรับรองว่าจะประทับใจอย่างแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับก้นอ่าวหาดแม่ลำพึงแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่กำลังมองหาสถานที่เล่นน้ำที่ปลอดภัยสวยงามและบรรยากาศดีมาที่นี่รับรองว่าจะได้ประสบการณ์การท่องเที่ยวที่น่าประทับใจอย่างแน่นอนอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ